มาดูกันนะครับน้องจูปิเตอร์นะโหการบ้านส่งเร็วมากดีมากๆเลย แบบนี้นะ เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วจะ A ครับผมนะ อย่าเพิ่งหมดแรงไปก่อนนะครับ ความน่าจะเป็นแล้วนะครับ กันว่าความน่าจะเป็น basic นะ ถูกครับถูก โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แล้วก็ ถูกนะครับ เหรียญขึ้นหัวเดี๋ยวก่อนนะเลขถูกนะ แต่ว่าวิธียังไม่ถูกนะครับ คือหนูต้องเข้าใจเหตุการณ์นี้ก่อน เหมือนมีในสอน ในวิดีโอด้วยนะ โยนเหรียญหนึ่งครั้งกับโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยหนูต้องเข้าใจ sample space ก่อนว่า มันคือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ sample space มันเนี่ย ก็คือมันจะเป็น เหรียญกับเลขลูกเต๋าแบบนี้ครับ h1 h2 แบบนี้ครับ h3 ไปเรื่อยๆนะครับ h4 5 h6 แล้วก็ t1 t2 t3 t4 t5 t6 นะครับ sample space มันจะเท่ากับ 12 นะครับผม ns นะครับ หรือ s เฉยๆก็ได้นะ เท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็ ความน่าเป็นที่เหรียญขึ้นหัวเนี่ย event เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ event จะเป็น ก็คือไม่ได้หัวอย่างเดียวครับ มันจะมีหัวที่ห้อยลูกเต๋าหมดเลยเพราะว่า เหตุการณ์มันเป็น subset ของ sample space อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ ไปเรื่อยจนถึง h6 ครับนั้นเนี่ย ne เท่ากับ 6 นั้น ดังนั้นความน่าเป็นของเหรียญขึ้นหัวเนี่ยก็คือ เป็น6ส่วน12 ครับผม ซึ่งมันบังเอิญว่าได้ตรงกันนะครับ แต่ว่าแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ อาจารย์อาจจะตรวจผ่านๆอาจจะถูกก็ได้ แต่ถ้ามาเช็คทีเนี่ยผิดเรื่องวิธีทำนะครับ อันนี้ ลูกเต๋าแต้มคู่นะครับ เนี่ย sample space จะเป็นเหตุการณ์ที่พี่เขียนไปตอนแรกเมื่อกี้ครับ เพราะมาจากการทดลองเดียวกันนะครับ แต้มคู่ก็จะไม่ได้มีแค่นี้ครับ event เนี่ย อันนี้ก็จะไม่ใช่เนาะแต่ event ก็จะเป็น หัว 2 หัว 4 หัว 6 และยังมี t 2 t 4 t 6นะครับ e จะเท่ากับ 6 เช่นกัน นะครับ ก็ จะได้เป็น6ส่วน12นะครับ6ส่วน12 ไม่ใช่3ส่วน6นะ6ส่วน12 ซึ่งบังเอิญว่าเลขคำตอบตรงกันนะครับ อันนี้อาจจะ ไม่ได้คะแนนก็ได้นะ เพราะว่าวิธีผิดเนี่ยยังไงก็ไม่ถูกต้องแน่นอน โอเค ต่อไป อันนี้ก็จะผิดหรอ ก็จะผิดเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวก่อนนะผิดตรงไหนบ้าง หัวและลูกเต๋าแต้มคู่เนี่ย คือหัวเนี่ยมันคือ 0.5 นะครับ แต้มคู่คือ 0.5 เช่นกัน นี่คำว่าเป็นที่หัวและแต้มคู่ใช่ไหมครับ เราใช้สูตรอิสระอันเนี้ย มัน ตรงไหม เออ มันตรงเพราะมันอิสระต่อกัน มันได้นะ แต่ว่าจริงๆ ถ้ามีอีเวนต์หนูควรจะเขียนอีเวนต์เพราะว่ามันจะไม่เท่ากันเสมอไป พี่บอกแล้วว่าสูตรเนี้ย ไอ้สูตรอิสระเนี่ยใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เราไม่ทราบเหตุการณ์จริงๆ แต่เนี้ยเราทราบได้จริงๆนะครับ ก็คือว่าอีเวนต์ของอันนี้ครับ หัวและแต้มคู่ใช่ไหมฉันก็เจาะจงได้เลยว่า S 2 H 4 H 6นะครับอีเวนต์เท่ากับ3นั้นเนี่ยมันจะเท่ากับ 3 ส่วน 12นะก็จะเท่ากับ 0.25 นะครับซึ่งบังเอิญมันเท่ากัน การที่เท่ากันแบบนี้ การที่การนับอีเวนต์ของ intersect จะเท่ากับ การคูณกันของเหตุการณ์เนี่ย แปลว่ามันจะอิสระต่อกันในข้อต่อไปครับ เดี๋ยวจะมีบอกคำถามเนาะ ซึ่งข้อนี้นะครับ ข้อนี้คือหรือใช่ไหม union นั่นเองอดีมากครับ หัวหรือแต้มคู่เนี่ย ก็ union คือบวกกันลบ intersect นั่นเอง ซึ่งถูกอันนี้ถูกต้องดีมากครับ แต่ว่า intersect ต้องคิดจากควรจะคิดจากนับ event นะ ถ้านับได้นะครับ intersect ควรจะนับมานะ แล้วก็ ข้อนี้นะครับ ก็ถูกต้องเลยนะ ถูกต้องแต่ว่าเมื่อกี้ วิธียังไม่ถูกซะทีเดียวก็คือว่า ถามว่าสองเหตุการณ์อิสระต่อกันหรือไม่เนี่ยคือ intersect เท่ากับสองเหตุการณ์คูณกันนะครับ สองเหตุการณ์คูณกันได้เท่านี้ใช่เพราะว่า เท่านี้ใช่นะ0.25ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย intersect ตัวเนี้ยต้องเอามาจากเหตุการณ์จริงๆครับหนูจะเอาอันนี้มามันเหมือนกับเป็นการกำปั้นทุบดินใช่ไหมครับยังไงมันเท่ากันอยู่แล้ว ถ้าใช้วิธีนี้นะต่อให้ไม่อิสระจริงก็จะเท่ากันนะซึ่งอันเนี้ยอันตรายนะครับ เออแต่ว่าอันนี้คือที่มาตรงนี้หนูต้องเป็นนับอีเวนต์ของที่พี่บอกตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่พี่จะให้ว่ามันไม่ถูกต้อง ตรงนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็ ข้อนี้ตอบถูกนะครับ mutually event แล้วก็ เดี๋ยวขึ้นคลิปใหม่นะ เพราะว่าเวลามันเกิน